ครับวันนี้เรา เอา CRF สามร้อย แอล นะครับ แล้วก็นี่ฮะของพี่ดอนเป็น KLX สามร้อย อาร์ นะครับแต่งมาเยอะเลย นะ เดี๋ยววันนี้จะ ขี่ทางดำนะ แต่ยาง วิบากกันทั้งคู่นะ แต่ว่าจะขี่ทางดำครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป อ่า รูสิบสองนะครับ เขาค้อ นะ ไปขี่ถ่ายรูปทางดำกันหน่อย ขอรูปหล่อๆนะครับ ไงบ้าง เป็นไง
ตัว
ผมก็กลัว พี่อ่ะพี่ยังยังทิ้งโค้งแบบเหมือนขี่รถธรรมดาไง ผมก็กลัวกว่าพี่อีก พอทิ้งเยอะๆมันจะแบบ ใช่ไหม
เดี๋ยวไปจอดตรงไอ้จุดถ่ายนี้
อ่า
ครับ
โอเคฮะเราขึ้นมาเล่นกันประมาณนี้นะ โห มันบอกเลยว่ามันจะเสียวๆหน่อยเวลาขี่ เวลาขี่แบบทางดำอ่ะเราเห็นแบบทางลื่นๆอย่างเงี้ยเสียวๆเลย นะ ก็ เดี๋ยวกลับลงไป ที่สนามนะครับไปถ่ายรีวิว กันสักหน่อยนะครับเผื่อเพื่อนอยากรู้นะว่า สามร้อยสองตัวนี้มัน ตัวไหนมันน่าโดนกันนะครับ โอเค ฮะ โอเคครับ หลังจากที่เราพาพี่ดอนขึ้นหอคอมาเมื่อกี้นะฮะ ตอนนี้เรามาอยู่สนาม motorcross แล้ว นี่ครับ หลายๆคนน่าจะอยากลองเทียบสเปคกันดูนะ ระหว่าง CRF สามร้อย แอล กับ อ่า KLX สามร้อย อาร์ นะครับ ก็สเปคตัวเลขคร่าวๆอ่ะ ทุกคนจะรู้อยู่แล้วแหละว่าคันนู้นน่ะ มันสูง สามร้อย มิลนะครับ คันนี้สูง สองร้อยสี่สิบ กว่ามิลนะครับ ส่วนเรื่อง ซีซีอ่ะใกล้เคียงกันตรงที่ว่าคันนี้มันอัพมาเป็น สองร้อยแปดสิบหก ซีซี คันนี้ สองร้อยเก้าสิบ กว่า ซีซีนะครับ เป็นรหัส สามร้อย เหมือนกัน แต่โดยรวมนะ ราคาก็คือมันแตกต่างกันอยู่ประมาณแสน แล้วคันนี้ไม่ได้ไม่ได้มีทะเบียนด้วย เป็นสพม แต่คันนี้มีทะเบียน เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลองลองขี่ KLX สามร้อย อาร์ ของพี่ดอนนะครับ เราให้พี่ดอนลองขี่ รถผมดู สามร้อย แอล นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยเรื่อง feeling ข้อแตกต่างนะ แต่บอกไว้ก่อนว่าของผมอะทำช่วงล่าง วาย เอส มาแล้ว แต่คันนั้นช่วงล่างเดิมนะครับ ช่วงล่างเดิมจากโรงงานนะครับ แต่ว่าก็แต่ง แต่งของมาเยอะเยอะเลยนะ พอสมควรเลย เรียกว่าทั้งคันเลยแหละนะครับ รวมถึงทำสติกเกอร์ทำลายอะไรมาใหม่ด้วยนะครับ ของผมก็ ทำช่วงล่างท่ออะไรก็ก็เปลี่ยนเหมือนกันหมดนะครับ เอาว่าเดี๋ยวเราไปลอง feeling ตอนขี่ดีกว่านะครับ อ่ะสลับสลับรอบสองพี่หนึ่งทำอะไรพี่หนึ่งทำอะไร
เล่นไปเลย
เต้นมาเล่เหรอเต้นมาเล่เหรอ เต้นมาเล่เหรอ เต้นมาเล่เหรอพี่ ต้องให้คนช่วยเตะขาตั้งไหม
เอียงเอียง
<laughs>
นิดนึงอ่ะ
เออ ไหนนะเมื่อกี้ว่า โอเคเมื่อกี้พี่หนึ่งขี่ CRF สามร้อยไปแล้วนะ อันนี้พี่ดอนนะ แล้วก็พี่หนึ่งเราไปขี่ KLX สามร้อยนะครับ สลับกัน นะ พี่คุณเต้ยพักก่อน เอาเลยเหรอ เฮ้ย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 ล้มแล้วเฮ้ย งำไส้แล้วเปิดซิง เฮ้ย พี่ดอนพี่ดอน เอาแล้ว ขาไม่ถึงด้วยเมื่อกี้
เออ
จังหวะเมื่อกี้ขาไม่ถึงด้วย
ตอบรู้เต็มเต็มเลย
พี่ดอนพี่ดอนแซงอ่ะพี่หนึ่งตกใจ
ทิ้งไม่ได้ด้วยรถอ่านทิ้งไม่ได้ด้วย รถอ่านด้วยทิ้งไม่ได้
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้พี่ดอนแซงพี่หนึ่งตกใจไง
เนี่ย
ขึ้นไม่ถึง
เขาเกี่ยวว่าวเปล่า
เกียร์ว่าว
เหรอ
ว่าแล้วพอเนินถ้าเนินจะไหลเกี่ยวว่าว
โอเคครับ
แรงมันไม่ถึงไงก็เลยเข้าเกียร์สอง
ก็นึกว่า
ไอ้เหี้ยว่าวเลยอุ้น
นึกว่าให้เราแซงไปก่อน
ไปเลยอ่ะไปจริง
เราก็เอ๊ะหายไปไหนวะ ไม่เป็นไรกดแล้ว ไป
เอามาเจอ
เฮ้ยไม่เห็นมีรอยอะไรวะ มันก็ดีจริงๆแหละ
โอ้โห
สติ๊กเกอร์ไฟแล้วพี่
แล้วพี่น้องไปแล้วเหรอ
ได้รู้แล้วเดี๋ยวเขา
ว้าว ล้มไปแล้วครับ เราลุ้นอยู่ว่าใครเป็นคนทำรถพี่ดอนล้มคันแรกคนแรกนะฮะ พี่หนึ่งครับ <laughs> เรียบร้อยนะครับ
โหแต่ตัดแฮนด์เนี่ยฮะโอ้โห
ไหนขอดูกัดแฮนด์หกพันหน่อยสิ
ตรงนี้เด่นที่สุดนี่เด่นที่สุดครับ
อุ้ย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 
เออเพิ่งจะถอยสติ๊กเกอร์วันนี้เอง
โอ้โห
เพิ่งถอยมาวันนี้
เรียบร้อยต้องเคลือบสามชั้นแล้วล่ะ
นี่ฮะนี่สามชั้นนะครับ
เฮ้ยแต่ไม่ใช่พี่ดอนไม่ได้ทำไง <laughs> ดูกัดแฮนด์หกพันเป็นไง โอ้โห เป็นรอยเฮ้ยใครมา
เขียวรถไทยไทยสีเขียว
เห็นหงายเงือบอยู่ตรงนี้
เห็นด้วยเหรอ
เห็น
โอ้โหเมื่อกี้เข้าเกียร์ว่าง
แสดงว่ามัน
วนเนินเลย
มันกำลังเห็นจะกระโดดล้มล้ม
เกิดอะไรขึ้นพี่หนึ่ง
มันต้องล้ม
ฮะ
เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้
เมื่อครู่
ตกใจพี่ดอนแซง
ไม่ได้ตกใจเลยครับ
เอาละ
ไม่ยอมด้วย
ไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ตกใจเลย
เขาเก็บเบ้า
เกียร์ว่าง
ปื๊ดนะ
รู้สึกว่ามันไม่สะใจมันขึ้นแค่นี้ไม่สะใจ
พี่ดอนรู้สึกไงครับ
เขาถมสูงขึ้นนะ
ฮะ
ตอนหันมาเมื่อกี้เป็นไงพี่
ก็หาพี่หนึ่งอยู่อยู่ไหน
อ๋อหัน
อ่า
พอโค้งมาเฮียรถใครวะน่ะ
มาหันมา หันมา เออ
นอนอยู่ตรงนี้ รถใหม่ครับเพิ่งจะมาวันแรก
ใครวะ ใครวะน่ะ
พี่ดอนเครียดเลย
ไม่เครียดไม่เครียดมันเกิดมาเพื่อล้ม
เสียงใครร้องว้ายอยากดังเลยพี่โดนขับมาแล้วเนี่ยว้าย
นี่ เนี่ย นะ ว่ายรถ
โดนบอกไปเครียด
ไปไปใหม่
โดน
เอาใหม่ๆตามแม่หมวกมาละ
โอเค
เอาเอาไม่เอารถเข้ามาได้เลยเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว ขอเวลาทำสมาธิแล้วก็ไปขี่ใหม่อีกรอบนะ
ตรงที่เนี่ยหลังรถเนี่ยครับ
ครับ
เราก็ห่วงรถคนอื่น ไปเอาใหม่
อ่ะเรียบร้อย เดี๋ยวพี่หนึ่งแก้มือนะเฮ้ย กำคัดหน่อย เฮ้ยปิดสวิตช์แล้วอันนี้ใหม่ไหมเมื่อกี้กดยัง ไม่รู้เหมือนกันหรือเปล่าระบบหัวฉีดเหมือนกันปะ เฮ้ย เอาแล้วน้ำมันหมดปะเนี่ย ไม่ติด
ไม่ติดฮะ แต่จอไม่ดับ จอต้องดับไหม
เกียร์ว่างยัง เกียร์ว่างยัง โอเคได้แล้วไปเอาใหม่นะ อ่ะคราวนี้เอาใหม่นะครับรอบนี้เอาใหม่นะ โอเค พี่ดอนใส่เอาเลยเว้ย มันมันนะเริ่มมันนะ นี่ค่อยๆเปิดเปิดเปิดตามลูกนะ ว้าว เดินท้ายเสียวเสียวเสียว โอเค มาแล้วฮะพี่ดอนมาแล้ว โอ้โหพี่หนึ่งโดดจัดเลย เนินนี้นะครับเนินนี้ โอ้ พี่หนึ่งพี่หนึ่ง โอ้โห ถ่ายไม่ทันนะ โอ้โหโดดเลยโดดเลย มันจะมันนะครับโอ้โหสามร้อยนี่น่าโดดมันนะ เนี่ยมือใหม่ขี่นะครับมือใหม่ขี่นะ ย้ำนะครับพวกผมเป็นมือสมัครเล่นเลยนะแบบ ขี่รถบิ๊กไบค์มาก่อนนะครับ แล้วก็ เพิ่งจะเอาวิบากมาขี่ อย่างนี้ต้องยก อู้ ไปครับสองรอบโอเค นะครับพักเรียบร้อย
นี่ฮะ เดี๋ยวจะทดสอบสลับกันขี่
อันนี้ต้องบอกว่าช่วงล่างเดิมนะครับ ให้ความรู้สึกแบบ จริงๆแล้วเนี่ยผมว่านะ
ว่า
อาจจะต้องปรับอีกหน่อยพี่ว่ามันนิ่มไหมไหมตอนที่พี่ขี่อ่ะ
อืม มันต้องอีกต้องอีกสักพักอ่ะ มันก็ต้องอย่างว่าแหละเพิ่งขี่ครั้งแรกเนาะมือใหม่ด้วยก็เลยไม่ค่อยสังเกตสังเกตไม่ค่อยได้
ใช่ป่ะ อืมอืมใช่
ของอ่านได้โหลดโหลดโชคลงไหมครับ
ไม่รู้ครับเดิมๆพี่
เนี่ยกำลังปรึกษากันดูกันครับว่ารถสลับกันขี่
อ่าเดี๋ยวให้พี่เต้ยขี่รถผมนะ สลับกัน
ไปแล้วฮะ เคแอลเอ็กซ์
ผมขอลอง
สามร้อย อาร์ ฮะ
ผมผมขอลองเลขแปดสองรอบ
อ่าวนเลขแปดดูก่อน โอ้ท็อปมาไม่ทัน สามร้อย แอล นี่ KLX สามร้อย อาร์
นี่ขี่เกียร์หนึ่งเองนะครับ นี่อยู่เกียร์หนึ่งนะ เกียร์หนึ่งเองแบบ เออแต่พอขี่สามร้อย แอล อ่ะตอนผมขี่มันต้องเกียร์สองนะ เกียร์หนึ่งได้อ่ะ ตึงกว่าเยอะเลยพี่ อันนี้แค่เกียร์หนึ่งยังแบบเออ เมื่อกี้เหมือนมีเสียงอะไรกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เมื่อกี้ไม่ได้ทำล้มไปแล้วนะ โอ้ยผมว่าแม่งขี่มันกว่าเยอะเลยว่ะ
ลองขี่ฮะสาม KLX สามร้อย อาร์ นะฮะ ตามด้วย CRF สามร้อย แอล ฝุ่นกุ๊บฝุ่นกุ๊บ ต้องบอกว่าเป็นมือใหม่กันทั้งคู่นะ เราก็ค่อยๆกันไปครับ ค่อยๆฝึกกันไป แต่ก็ได้มาลอง มีโอกาสได้ลองไปลองเล่า feeling ให้ฟัง
โอ้มันก็ขี่สามร้อย แอล นะ รอบสองครับรอบสอง ช่วงล่างแน่นดีนะ รอบสาม โว้ มันว่ะ
เขาย่อหนอและอาหาร
สุดยอด ผมว่าแม่ง ขี่มันกว่านะ
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
มันมันมัน
เป็นไง ติดใจแล้วเขาจอดไม่ยอมจอดเลยฮะ
นี่ตาเลือกแล้วอะ
คือคือคือวันนั้นที่ผมขี่ขี่อะไรนะ วาย แซด
วาชาสี่ห้าศูนย์
อันแม่งแรงเกินใช่ไหม
อ่า
อันนี้แม่งกำลังดี
อ่า
แต่พอเป็นสามร้อย แอล ผมอะ ไม่พอคันนี้คันนี้แม่งแบบเมื่อกี้จังหวะโดดอะผมรู้สึกว่าแบบ
มันมันโอเคกว่า
เออ <laughs> ตัวป่วนนะตัวป่วน ครับ ตุ๊กตา Motostory จอมป่วนนะครับตอนนี้ก็ <laughs> มาป่วน ขี่ทุกคันเฮ้ยผมว่าคันเขียวก่อนดีกว่าคันเขียวก่อนเลย ลุงลำล้มไปแล้วไม่เป็นไร ลุง ลุงล้มข้างซ้ายตุ๊กตาก็ข้างขวา พอดีครบ
รอรู้อีกนะ ต้องคันใหม่เลย
เดี๋ยวป่วนนะครับ ก็นะเมื่อกี้ผมขี่ไป นะครับ ก็ ชัดเจนเลยว่า อ่า KLX สามร้อย อาร์ นะครับ ก็สมชื่อตระกูล R นะครับ มันขี่มันจริงๆ บิดแล้วมันแบบ เออ ขนาดโช้คเดิมนะ โดด โดดได้
งั้นก็ขี่ไปก่อน
ผมว่าโอเคเลยอ่ะ เออ feeling ดีกว่า สามร้อย แอล ที่ใส่ วาย เอส ด้วย อาจจะเป็นเพราะว่าระยะยุบมันเยอะนะครับ
สงสารคน
เวลาโดดก็เลยแบบ
เวลาเข้าป่า
ซับแรงได้ดีกว่า เป็นไปได้นะ อ่า แล้วก็เรื่อง รอบเครื่องเนี่ย รอบเนี่ย ผมขี่เลขแปดดูครับ ไอ้ตัวเนี้ย ขี่เกียร์หนึ่งอ่ะ เลขแปด ได้ พอเป็น KLX เกียร์หนึ่งไม่พอต้องเป็นเกียร์สอง
ของไทย
นะครับ พอเป็น เอ้ย พอเป็น CRF อะเกียร์หนึ่งไม่พอต้องเกียร์สองนะครับ แต่พอเป็น KLX ขี่เกียร์หนึ่งได้ แล้วพอขี่รอบสนามผมขี่อยู่เกียร์สองนะครับ CRF ขี่อยู่ประมาณเกียร์สองเกียร์สามนะครับ อ่า
นี่
ก็สมราคานะครับ ของเขามันสองแสนสี่นะครับ แต่ว่ามันผ่อนไม่ได้นะครับ ไม่มีทะเบียนเป็นสพม ส่วน CRF
ไม่ต้องไปสะ
สามร้อย แอล นี่ ผ่อนได้นะครับแสนสี่กว่าๆนะครับ มีทะเบียนด้วยนะ ก็ แล้วก็ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งร้อยห้าห้า อาร์ นะครับ ตัวเนี้ยบอกเลยว่าถ้ามือใหม่เริ่มต้นขี่ผมว่า ได้นะ แต่ถ้าแบบต้องตัวไม่ไม่ใหญ่มากเหมือนผมอะหนักประมาณหกสิบเจ็ดสิบอย่างเงี้ยกำลังขี่มันเลย ผมหนักร้อยโลอย่างเงี้ยครับ รถไม่พอมือนะ ด้วยความที่ว่ารอบมันสูงอะต้องบิดถึงประมาณ รอบสูงๆอ่ะให้ให้วาล์วเปิดนะ มันถึงจะแบบ แรงดีนะ ดับเบิลยู อาร์ ครับ แต่พอเป็น CRF สามร้อยกับ KLX สามร้อยอ่ะ มันมาตั้งแต่รอบต้นเลย ไม่ต้องไปเปิดเปิดวาล์วเยอะ ไม่ต้องไปเปิดเปิดคันเร่งเยอะนะครับ ขี่ได้ ครับ โดยรวมก็ ก็ happy นะ คือถึงที่ขี่แค่สามร้อย แอล หรือว่าสามร้อย อาร์ เนี่ย ก็โอเคหมด มันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานแต่ละคนด้วยนะ ซื้อมาขี่สนาม ซื้อมาขี่เที่ยวด้วย หรือว่าขี่เที่ยวด้วยสนามด้วยอะไรเงี้ย ก็ ก็เลือกเอานะครับ อ่า ว่าคันไหนเหมาะกับเรานะครับ สำหรับผมก็ให้คะแนนไว้นะ ถ้าเป็นแบบขี่สนามเนี่ยผมให้ KLX เลยนะครับ ถ้าเป็นขี่ ขี่ใช้งานทั้งสองทางเงี้ย ผมขอเป็น CRF สามร้อยแล้วกันนะครับ ส่วนถ้าแบบขี่ ขี่เอาแบบ ผมเห็นเอาไปแข่งกันเยอะนะ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งร้อยห้าเนี่ย ผมว่าเผลอๆก็แดกสามร้อยด้วยนะ เออ ผมเห็นในสนามอยู่นะ ก็มันได้หมดนะครับ อยู่ที่คนขี่แหละ โดยรวมแล้วนะครับ อืม โอเค
เฮ้ย
อ่าถามพี่ดอน
อย่าถามว่า รู้สึกยังไงนะ ตามไปไปขี่ก่อนแล้วเจ้ามา
เอาสองคันเนี้ย พอพี่ขี่
ไปทางไหนอ่ะลุงขี่น้ำขี่
ขี่แล้วมันแตกต่างยังไงบ้างเนี่ยความรู้สึกของพี่นะ
ครับ
อ่ะ
เอายัง
ไม่สน
เอาเลยครับ
เอาเลย
จะไปร่วมลงอีก
อันนี้เหมือนมัน
ใส่ชุดแต่งตัว
มันดีกว่า มันซับ มันรู้สึกปลอดภัยอ่ะ
เอาผมผมแยกให้แล้วกัน
อ่ะ
เอาเรื่องกำลังเครื่องสามร้อยเหมือนกันแต่ว่าคันนี้เป็นยังไง
น่าจะจัดกว่า
จัดกว่าใช่ป่ะรู้สึกเหมือนผมเลยนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ช่วงล่างอ่ะอันนี้อันนี้ช่วงล่างแต่งอันนี้ช่วงล่างเดิมนะ
ครับ
สีเขียวช่วงล่างเดิม
อันนี้น่าจะดีกว่า
ก็ยังดีกว่า
ใช่
ด้วยระยะยุบมันดีกว่านะเวลาโดดมันก็
ครับ
support ดีนะ
อ่า
อืมสมราคาแหละผมว่านะ
ครับ
สองแสนสี่กับแสนสี่อ่ะแล้วคันนี้ต้องไปแต่งอีกคันนี้ก็แบบ เอาง่ายๆว่าเครื่องกับช่วงล่างพี่ก็ไม่ได้แต่งเลยของผมก็ไปทำช่วงล่างอีก อันนี้ก็แต่งอย่างอื่นจุกจิกไปห้าหมื่น
อืม
โอ้โหสุดยอดนะครับแค่การ์ดแฮนด์นี่ก็หกพันกว่าบาทแล้วนะ ผมอยากได้เนี่ยผมเดี๋ยวผมอาจจะต้องเปลี่ยนนะผม มีเดือนเหมือนกันโอเคพี่ก็ขอบคุณพี่ดอยมากครับที่วันนี้มาให้ผมรีวิวร่วมกันแล้วก็พาไปขี่รถนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็มาสนามวันนี้
ครับ ครับ คงได้เจอกันอีกอีกนาน
โอเค ผมอยู่นี่อีกนานนะพี่ <laughs> คิดว่านะครับ
<laughs> เดี๋ยวได้เข้าป่าได้ขี่รถเล่นด้วยกันครับผม
โอเคพี่ครับ โอเคครับก็ เดี๋ยวไว้ติดตามกัน อี พี หน้านะครับว่าผมจะพาไป test อะไรอีกนะวันนี้ก็ test สี่คันนี้เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นทัศนคติของมือใหม่นะครับที่เอารถมาไปซื้อมาแล้วก็มาลองขี่แล้วก็มาลองพูดให้เพื่อนๆฟังนะว่า ขี่แล้วเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราลองขี่อีกรอบ แล้วก็ให้ตากล้องก็ถ่ายรูปนะครับเนี่ย เพราะว่าเราเป็นสายถ่ายรูปนะครับไม่ได้ถ่ายขี่จริงนะ <laughs> ถ่ายรูปสวยๆไปโพสนะโอเค ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ JP Rider นะครับผมสวัสดีครับ